สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
ลีน่า จังเดือดบ้านร้อยล้านเละหมดเจอบุกทั้งเสพยาถุงยางเกลื่อนลั่นถึงผบ.ตร.ผู้ว่ากทม.เจอสภาพแวดล้อมแบบนี้ทำเดือดหนักลีน่า จังเน็ตไอดอลรุ่นใหญ่คนดังไลฟ์สดเผยสภาพตึกของห้างกลางเมืองที่บ้านร้อยกว่าล้านของเจ้าตัวอยู่มาสามสิบกว่าปีแต่บริเวณภายในห้างที่เจ้าตัวพาไปดูพบสภาพสกปรกมีคนมาอาศัยพร้อมทั้งโวยสนั่นกับสภาพที่เห็นว่าทั้งเหม็นไปหมดสกปรกด้วยกองขยะขนาดเพิ่งจ้างแม่บ้านมาทำความสะอาดเป็นพันแล้วนะกลัวจะไฟไหม้โดยยังพาไปดูไปชี้จุดบอกมีการเสพยามาร่วมเพศกันถุงยางอนามัยเต็มเลยห้างลงทุนเป็นหมื่นล้านปล่อยให้มาขี้มาเยี่ยวตรงนี้สกปรกขนาดไหนห้างเมื่อก่อนไม่ได้สกปรกอย่างนี้ต่างด้าวเข้ามาแย่งตอนเช้าแผงลอยหน้าบ้านพม่าหมดโดยยังบอกว่าผู้ก่อการร้ายบุกพร้อมโชว์สภาพชิ้นส่วนที่เห็นเกลื่อนรองเท้าเสื้อผ้าเศษขยะกองเกลื่อนกลาดตม.ต้องมาจับปล่อยให้มากินมานอนผู้ก่อการร้ายบุกแล้วต่อศักดิ์สุขวิมลผบ.ตร.ต้องมาจัดการเอามันไปเข้าคุกให้หมดพร้อมทั้งยังเรียกหาผู้ว่ากทม.ชัชชาติต้องมาปิดห้างนี้เลยสกปรกเกินจะรับได้พวกนี้ต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองทำผิดกฎหมายแล้วมาอาศัยห้างชั้นสามอินทราสแควร์อันตรายถ้ามันวางระเบิดวางเพลิงขึ้นมาและยังฝากถึงตม.มาตรวจสอบด้วยต่างด้าวหลายชาติช่วงนี้ยิ่งมีปัญหาผู้ก่อการร้ายด้วยลีน่า จังยังเผยความเดือดร้อนในการอยู่อาศัยตอนเย็นมีการนัดมาเป็นสิบมาเสพยาใกล้แถวหน้าบ้านเจ้าตัวเหม็นเข้าไปในบ้านขนาดปิดกระจกปิดประตูเหม็นขยะเข้ามาในบ้านมีมานอนหน้าบ้านแม่บ้านไปบอกยังจะมาต่อยเอามีดแทงด้วย
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณครับ